เพื่อนๆยายแอดทำงานเสร็จแล้วมันเพิ่งสิบเอ็ดโมงเช้าวันแต่แอดทำงานแต่เช้ายายแอดจะมาต้มน้ำขิงกิน ใส่กาแฟ <laughs> ใส่กาแฟอันนี้เนาะ แต่มันก็ยี่ห้ออะไรก็ช่างเถอะเพื่อนๆก็จะมาต้มน้ำขิงนะน้ำเดือดแล้วยายแอดจะมาเอาขิงใส่ อืม เนี่ยจ้ะ คอยดูนะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายแอดพุงพุงยายแอดก็มันก็ พอสมควรเนาะเพื่อนๆเลยเนาะ อืม ก็เขาบอกว่ากินแล้วมันจะลดพุงภายในสามวันยายก็ทำหาเนาะ แต่ว่าเออรู้ว่าแก่แล้วล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะว่าเออเออแก่แล้วเจ้าแต่แก่ก็อย่าให้มีพุงก็ดีนะเพื่อนๆใส่เสื้อผ้ามันก็ดูดีนะเพื่อนๆเราแก่แล้วเราก็รักษารักษาเนื้อรักษาตัวไปให้มัน ทนทานอยู่กับเรานานๆเนาะอย่าให้มันเหี่ยวเกินวัยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็รู้อยู่ละอีกสองวันก็ห้าสิบเก้าแล้ว <laughs> อยากจะมากินกาแฟ คือ คือพักงานสี่สิบนาที ก็ ไอ้ก็รับอีกคนหนึ่งเนาะ นวดหน้าให้เขาได้ไปสองคนแล้วไปเพื่อนๆจ๋านวดหน้าเข้าไปละ ยืนนวดก็เหนื่อยนะเพื่อนๆอย่าบอกว่าสบายนะจ๊ะไม่สบายก็คืองานอะไรก็เหนื่อยนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็ยายแอดก็ทำจนนั่นแหละ จนจนที่ยืนไม่ได้นั่นแหละเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ทำได้จ้ะคนเนาะ เนี่ยจ้ะทำเองนี่แหละ เราไม่ต้องไปพึ่งลูกพึ่งเต้า เราทำเองกินเองก็ดีที่สุดแล้วเพื่อนๆเนาะเนี่ย ยายแอดก็ถือโทรศัพท์ขวางแต่ทำไมโทรศัพท์ยายแอดไปเป็นตั้งก็ไม่รู้ทุกทีเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาดูยายแอดอีกทีหนึ่งนะคะ มันเหลืองแล้วเพื่อนๆ มันจะออกเหลืองแล้วจ้ะ ไปยายจะยายแอดจะต้มกิน อันนี้ต้มอันนี้ก็ยายแอดก็กินวันนี้กับพรุ่งนี้เนาะ เอา สองวันต้มทีหนึ่งคอยดูว่า มันจะลดเหมือนเขาว่าไหม แหมมะนาวยายแอดอยู่เนี่ย อันนี้กาแฟยายแอดเนาะ โทรศัพท์ยังเอามาตั้งเองนะเพื่อนๆจ้ะ กาแฟกาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้เพื่อนๆจ้ะ อืม ก็ยายแอดกินยี่ห้ออันนี้จ้ะเพื่อนๆมันหอมเนี่ย หอม มันก็มีอะหลายยี่ห้อนะ ยี่ห้อยี่ห้ออันนี้มันจะถูกนะเพื่อนๆเนี่ย ยี่ห้ออันนี้จะถูกกว่าเพื่อนเลย ยี่ห้อนี้มัน บ้านเราก็ประมาณ สามร้อยมั้ง สามร้อยแหละเพื่อนๆยี่ห้อนี้ก็ประมาณห้าสิบบาท ไม่แพงจ้ะ นี่น้ำมันจะออกมาให้มันเข้มๆเลยเพื่อนๆเนี่ยมัน ก็ต้มประมาณยี่สิบนาทีอะเพื่อนๆ ต้มประมาณยี่สิบนาที ห้ามไปได้ ให้มันออกน้ำเป็นสีข้นๆอ่ะเพื่อนๆ ให้น้ำมันเป็นสีข้นๆอ่ะ คือก็ก็อยากจะเอาไว้ให้มันอุ่นๆให้กินอุ่นๆแล้วก็จะดี กินอุ่นๆนะ เพราะว่า กินมันจะได้ มันป้องกันได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆน้ำแต่ว่ากินเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะสองสามวันกินทีหนึ่งติดกันสามวันเราก็เว้นไปก่อน คือน้ำขิงน้ำกระชายน้ำอะไรเนี่ยมันก็จะบำรุงเลือดเนาะเหมือนเหมือนคนแก่สมัยก่อนเนาะ เราทำมากับข้าวอะไรแกก็เอามาทำกับข้าวใส่กระชายขิงอะไรเนี่ยเนาะ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่กินก็เขาก็ก็จะกินเหมือนก็กินน้ำ น้ำกระไอกระชายเนี่ย ต้นใบมันก็ยังกินได้นะเพื่อนๆเอามากินกับส้มตำเนี่ยอร่อยนะกระชายอ่ะ นั่นแหละคนแก่พากินแยะก็กินติดมากินกับส้มตำแต่ใบใบขิงอ่อนนะคะ กินได้อร่อยด้วยแล้วมันก็จะหอม แต่เด็กๆเขาไม่ชอบหรอกค่ะก็จะชอบก็ประมาณสี่สิบห้าสิบขึ้นไปก็กินได้อร่อยแบบอร่อยจริงๆตอนนั้นแย้เด็กก็ยังกินได้เนาะตอนเด็กๆแย้ก็ยังกินแต่เด็กสมัยนี้เขาไม่กินนะแต่เรารู้ไหมว่ามันเป็นยา เป็นขิงเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นอะไรเนี่ยมันคือยาแต่เรา เราคิดว่ามองเป็นเอามาทำแต่กับข้าวแต่ว่ากินเป็นผักได้จ้ะ ฝรั่งเขากินประจำแต่ไอ้ขิงนี่คือไม่เคยขาดตลาดจ้ะ เพราะว่าเขามาทำกับข้าวเขาทำอะไรนิดหน่อยเขาก็จะขูด ไอ้ขิงใส่จ้ะฝรั่ง เขาถึงไม่ค่อยได้เป็นอะไรนะบางทีป้องกันโรคป้องกันตัวเขาด้วยนะจ้ะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วจ้ะ นี่แย้จะเอามา เดี๋ยวแย้ก็เอาไปใส่เดี๋ยวต้มตู้เย็นนะเดี๋ยวพอเราจะกินเราก็เอามาใส่ไมโครเวฟเนาะ เนี่ยแย้ก็จะใส่กาแฟ เอาช้อนหนึ่งไปเลยเนาะเนี่ยเพื่อน ไม่เอาช้อนต้มกาแฟนะ แย้จะบีบมะนาวไปเลย คอยดูว่าพุงจะยบไหม <laughs> มะนาวที่นี่ก็ไม่อดไม่อยากหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวซื้อมาไว้ บีบไปเลย สองชิ้นไปเลย มะนาวที่นี่ไม่อดเนาะ มะนาวมีกินทั้งปีเพื่อนๆนี่ ต้องเอาทิ้ง ดูตรงนี้ อย่าแอดมือเดียวนะจะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะหกเนาะ เดี๋ยวว่าตอนยายแอดชงเสร็จก่อนเนาะ เพราะยายแอดจะจับมือเดียวมันก็กลัวมันหกอ่ะ จับให้เพื่อนๆดูได้ แอดเทน้ำขิงเข้าไปนะเพื่อนๆ จะได้รสเนี่ย ขมไปปะ อืม ขิงมันเต็มครึ่งแก้วเลยเนาะเพื่อนๆ นี่ก็จะได้สองครั้งนะเพื่อนๆ ที่แอดต้มอ่ะ มันอันนี้มันประมาณ ประมาณลิตรหนึ่งอ่ะแต่เพื่อนๆกินได้สองแก้ว ก็ไอ้ที่ว่าอร่อยมันไม่อร่อยหรอกเพื่อนๆ <laughs> อืม จะเป็นขมๆหน่อยๆกับขมกาแฟนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ขมกาแฟ กาแฟก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอ่อ ใครไม่มีก็เอาแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้มันของแฟนแกกินแหละแต่ยายกินยี่ห้อนี้ กินคนละยี่ห้อจ้ะ คือยายว่ายี่ห้อนี้มันขมไหม เพื่อนๆแล้วแต่คนชอบอะเพื่อนๆแต่ยายว่ามันขม แต่ยายเป็นคนไม่ค่อยชินกาแฟแต่เดือนกระปุกหนึ่งยายได้ตั้งประมาณ เอ่อ ต้อง หลายเดือนอยู่เพื่อนๆเพราะยายไม่กินกาแฟเท่าไหร่จ้ะ อันนี้คือยายแอดอยากลด อยากลดยายแอดก็เลยซื้อมา แต่ปกติแล้วแฟนแกจะกินอันนี้แต่ปกติแล้วยายแอดไม่ค่อยกินจ้ะ เพราะว่ายายแอดกินแล้วมันคนนอนหลับยากเลยไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินไงเพื่อนๆเนาะ จะกินยากเพื่อนๆลองดูก่อนเนาะ อืม บางคนก็ใส่ไอ้น้ำมันมะพร้าวด้วยค่ะ แต่ถ้าเราใส่หวานมันก็ไม่ลดพุงเลยเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่หวานเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะกินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ กินแบบนี้แหละ อืมอืม น้ำขิงจ้ะ อันนี้น้ำขิงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดจะมาชงกินกับกาแฟ แล้วก็ มะนาวเนี่ยแอดบีบไปแล้วมะนาว แอดจะชงกินใส่กาแฟลงไปในนี้เขาบอกว่าถ้ากินอย่างนี้ได้ ประมาณสามวัน จะลดหุ่น เอ้ย จะลดพุง ยายแอดอยากลดพุง เพื่อนๆ ก็ลองดูตอนยายแอดลดแล้วอ่ะ ยายแอดจะใส่ ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเนาะ สามวัน แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก มันอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะ อย่ากินจุ อย่ากินจิก ถ้ากินไม่กินจุกจิกได้มันก็ ทุกอย่างลด แล้วไม่กินข้าวเย็นมันก็ลดได้จ้ะเพื่อนๆ แต่มันอดไม่ได้เนาะ ทุกคนน่ะ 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 ข้าวเย็นน่ะ มันอดกันไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆ พอทำงานมาเหนื่อยแล้ว ไอ้ดูนั่งดูโทรทัศน์ แล้วก็ยัดขนมไอ้นู่น ยัดขนมไอ้นี่นะเพื่อนๆ เนาะ มันไม่ ไม่เหมือนกัน แต่เรา <laughs> แต่ว่า ยายแอดเป็นคนแบบ เออ แต่แฟนแกชอบกินเค้กตอน สามสี่ทุ่มเนาะ แกคนแก่เนาะ ชอบกินเค้ก ดึกๆ เวลาแกดูหนังน่ะ แกจะเดินกินอยู่นั่นแหละเค้ก เค้กอะ กินอยู่นั่นแหละ ห้ามแกไม่ไหวเนาะ ถ้าห้ามแกก็ อะไรอะ มันก็จะไม่ ไม่เข้าท่าเนาะ เพื่อนๆ ก็อายุป่านนั้นเลยเนาะ แปดสิบห้าแล้ว ไม่รู้แกจะไปวันไหนก็ปล่อยให้แกกินไปเนาะ เพื่อนๆเนาะ เราห้าม ห้ามก็เหมือนกับที่เหมือน ความสุขของแกเนาะ กินไปเถอะ เพราะบางทีกินข้าวน้อยๆ แล้วก็กินของหวานอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ปล่อยแกเนาะ แต่ว่าคือคนเราถ้ามันไม่อ้วนอ่ะ ดีที่สุดเนาะ เพื่อนๆเนาะ ไม่อ้วน ถ้าอ้วนแล้วมันจะ แบบไม่ อันนี้ไหมเพื่อน อ้วนมันจะไม่ค่อย อันดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเดินก็ยาก ใส่กางเกงก็ยาก นั่งก็ยาก ลุกก็ยากเนาะ ถ้าอ้วน แต่ถ้าทำตัวไม่ให้อ้วน กินอะไรที่เราไม่อ้วนจะดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เพราะอายุเยอะแล้วอ่ะ เพราะว่าอ้วนมันก็ทั้งไขมันทั้งความดันมา แต่คนไม่อ้วนความดันไขมันก็ตามมาเนาะเพื่อนๆเนาะ เราต้องออกกำลังกายด้วย แต่ยายแอดไม่ ไม่ห่วง ยายแอดไม่ห่วงตัว เพราะยายแอดทำงานมันก็จะขยับเขยื้อนตัวอยู่เรื่อย เพราะว่าเออ คือจะอายุเท่าไหร่ก็จะทำจ้ะเพื่อนๆ จะอายุเท่าไหร่ก็ทำไปเถอะเพื่อนๆ คือมันดีกับ กับร่างกายเรานะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายแอดก็ขอ bye bye ขอ ขอกดไลค์ subscribe ให้ยายแอดด้วยนะ ยายแอดจะตามไปดูเพื่อนๆ ก็ยายแอดจะดูย้อนหลังให้เนาะ แต่ยายแอดจะ จะ จะนอนดูกลางคืนจ้ะ เพราะว่ายายแอดกลางวันยายแอดทำงานเนาะกลางคืน แต่มันเป็นถ้าเมืองไทยเราตอนนี้ก็บ้านเราก็นอนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นที่นี่ก็ตอนเช้าของที่นี่บ้านเราก็สองสามทุ่มก็นอนแล้วเนาะ เที่ยงที่นี่บ้านเราก็เที่ยงคืนเนาะเพื่อนๆเนาะ เออเที่ยงที่นี่บ้านเราก็ประมาณ ตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงประมาณเนี้ยเนาะ มันก็เวลามันก็ไม่ตรงกันน่ะเพื่อนๆ ก็ เวลายายแอดดูเพื่อนๆก็นอน เวลา เพื่อนๆนอน ยายแอดก็ ดูเวลายายแอดดูเพื่อนๆก็นอนเนี่ยเปลี่ยนเวลากันอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆยังไม่ว่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye จ้า